สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็คคลับซีเล็คชั่น Napoli ค่ะ เจนไม่คาดหวังนะคะว่าเจนจะเปิดได้ใครนะคะ ขอแค่ไม่ใช่สามดาวสี่ดาวก็พอแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ กดเลยนะคะ มับ มาค่ะ ขอห้าดาวก็ได้ห้าดาวนะคะ ได้สี่ดาวมาตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ เจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย